สวัสดีครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ พลัส จะนำเสนอกิจกรรมดีๆของมูลนิธิจราจร โดยนายพระเอกฤทธิ์ ณประภาประธาน ร่วมกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ จัดงานศาสตร์เดือนสิบ ขึ้นที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ โดยมีท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ ประธาน
เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกันรักใครรักจริงไม่คิดลอกฟันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรอยากให้เธอมองให้ถึงข้างในว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกันน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้เคยสุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอว่าโออาโอเอว่าโอเอโออาน้องรักพี่นักหนาพี่รักน้องมั่งไหมอยากชวนพี่เที่ยวใต้มีแต่ของดีดีไหว้พระธาตุนครศรีลบมาจันดีกราบพ่อทานคลายพอวันบายบายไปน้ำตกกรุงชิงน้องรักใครรักจริงอะไปไม่ไปไม่น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะ พาพี่ตอกมือตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโน
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสหนึ่งนะครับ ที่จะเชิญชวนไปเที่ยวงานบุญสารทเดือนสิบนะครับ ของสมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับ ซึ่งจัดขึ้นทุกๆปีนะครับ ปีนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการครับ เราจัดระหว่างวันที่ หกถึงสิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ สองห้าหกหก นะครับ โดยมีศิลปินมโนราหนังตะลุงของภาคใต้นะครับ ซึ่งพี่น้องที่เป็นคนใต้ก็จะได้ไปทานอาหารอร่อยของภาคใต้นะครับ งานนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่าน นายกสมาคมของเรานะครับ ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ท่านก็อำนวยการและให้ความดูแลเต็มที่นะครับ พี่น้องจังหวัดต่างๆนะครับ ในงานสารทเดือนสิบของเรามาได้ทุกจังหวัดครับ ไม่ไม่จำเป็นเฉพาะพี่น้องภาคใต้นะ ยิ่งพี่น้องภาคใต้ต้องมานะครับ ต้องมาร่วมกันเพื่อจรรโลงขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเราไว้นะครับ ซึ่งหาได้ยากลูกหลานจะได้สืบต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราเจอกันนะครับ สิบวันสิบคืนที่สมาคมปักษ์ใต้นะครับ แล้วก็มีท่านกระจรศักดิ์นะครับ แล้วก็ท่านอนันต์นะครับ ในการเป็นประธานนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยไปร่วมร่วมกันนะครับ ไปชิมอาหารอร่อยของสมาคมปักษ์ใต้นะครับ ครับ ขอบคุณยิ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.